สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับโมค่ะ
แจนค่ะ
เบียร์ครับผม
วันนี้ค่ะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่เจอพวกเราบนรถค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะพาทุกคนออกนอกสถานที่กันเป็นการออกนอกสถานที่ครั้งแรกของพวกเราเลย เราจะไปไหนกันคะพี่แจน
เราจะไปเซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ และที่พิเศษนั่นก็คือเราจะเราจะทำอะไรกันคะโม
วันนี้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 เนี่ยด้วยความที่ว่าเราไปนอกสถานที่กันเป็นครั้งแรก
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Tech Warehouse เนี่ยมีไม่กี่คนหรอกที่ขับรถเป็น
อ่
ใช่
หนึ่งในนั้นก็คือแจน
า เออ
ซึ่งเป็นเกียรติมาก
เออ
เพราะว่าพี่แจนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่ขับรถเก่งที่สุดในชีวิตโมที่โมรู้จักมา
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่แจนก็จะให้เกียรติพาพวกเราทุกคนเนี่ยไปพบกับนวัตกรรมใหม่ค่ะ เออ ซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะก็คือหุ่นยนต์บาริสต้าของ
อืม
Amazon นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสาขาแรกในประเทศไทยเลย ซึ่งมีการใช้หุ่นยนต์นะคะ ทดแทนแรงงานมนุษย์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการชงกาแฟค่ะ
ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เองค่ะ
เย้อยู่ที่เซนเวิลด์นะครับผม
ถามว่ารู้ทางไหม
ไม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรานะคะก็จะมีตัวช่วยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ Apple Map นั่นเอง ซึ่งเป็นการทดแทนนะคะ Google Map ของเราค่ะ ดูกันดีกว่าว่า Apple Map เนี่ยสามารถใช้แทน Google Map ได้เหมือนที่หุ่นยนต์แทนบาริสต้าได้หรือเปล่า เออ เรามาตั้ง map กันเลยดีกว่าไหม
คือเราถนัดการใช้ Google Map
อ่า
ไม่ปกติแจนไม่ต้องใช้
กว่า
map เพราะว่าแจนขับรถเก่ง
เก่ง
เฮ้ยเอาจริงไปกลับบ้านนี่ก็เปิด Google Map นะ
เดี๋ยว
ล่าสุด
เดี๋ยว
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับพี่แจน
เปิด เปิดเป็นเพื่อน
วันนี้เราก็เลยต้องมาทดลองไงว่าแบบ Apple Map จะสามารถใช้แทนได้ไหม
Apple Map จะสามารถ
เพราะว่ามีหลายคนบ่นนะเอาจริงๆว่าแบบ Apple Map เนี่ยไม่สามารถใช้บนกรุงเทพได้ ไม่สามารถแบบว่าใช้ในประเทศไทยได้ ไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองให้ดูวันนี้ ว่า
ว่ามันไม่เหมาะจริง
น้อง <laughs> ไม่ใช่สิว่าน้องจะแบบเหมาะกับเราหรือเปล่า
เพราะน้องทดแทนได
เออ ว่าน้องทดแทนได้ไหมนะคะ
้
อ่าเดี๋ยวโมเล่าให้พี่แจนฟังคร่าวๆก่อนพี่แจนอาจจะยังไม่ไม่ได้แบบรู้จักน้องอะไรอย่างนี้
อ่า
น้องนะคะเป็นหุ่นยนต์บาริสต้าเจ้าแรกเลยในประเทศไทยมาพูดอย่างนี้เลย
ไม่แต่เป็นเจ้าแรกไงที่อเมซอนทำออกมาใช
ของอเมซอนใช่ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาให่ม่เอาใหม่เอาใหม่
เป็น เป็นครั้งแรกที่อเมซอนเอาเครื่องนี้เข้ามาถูกไหม
อ่าใช่ถูกต้องถั่วต้ม
ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเออมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าถ้าเวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยสมมติว่าผมไปต่างจังหวัดเงี้ยผมจะชอบแบบซื้อเครื่องดื่มกินเวลาแวะปั๊มน้ำมัน
อุ้ย อืม
อ่าซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าผมไปซื้ออเมซอนที่อยุธยา
อ่า
จากนั้นเลยไปซื้อที่อ่างทองหรือสิงห์บุรีอ่ะผมกล้าพูดเลยว่ารสชาติไม่เหมือนกันแน่นอน
อ่า ทั้งทงที่เราสั่งเมนูเดียวกันถูกไหม
ใช่
อ่าใช่
ใช่ทั้งที่เราสั่งเมนูเดียวกัน
อ๋อ
ก็คือเนี่ยผมอ่ะซื้อบ่อยมากจนแบบจนชินไปแล้วอ่ะว่า
อ่า
ก็รสชาติอาจจะ
ว่าเออ รสชาติอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถึงกับทำใจไปแล้วนะคะ
ใช่
หมายถึงทำใจเรื่องรสชาติกาแฟหรือว่าทำใจเรื่อง แจนขับรถ
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้า ถ้ามีหุ่นยนต์ออกมาเนี่ย
อืม
ผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเพราะว่ารสชาติมันอาจจะเหมือนกันทุกครั้งก็ได้
อืม
อ่า
ก็เรียกได้ว่าออกมาเพื่อลบล้างสโลแกนเขานั่นแหละ
อืม
ที่ว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ไง เออ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นหุ่นยนต์แบบ Robotic System ก็คือเลียนแบบท่าทางคล้ายกับการชงของมนุษย์เลยไม่เหมือนกับ
อ่าฮะ
Automatic System นะคะ ที่จะเป็นการแบบว่าชงประกอบแล้วก็เอาออกมาให้เราเหมือนกับตู้เครื่องตู้แบบตู้ชงเครื่องดื่มปกติใช่
ตู้กดกาแฟอัตโนมัติอย่างนี้ถูกไหม
มันก็จะเป็นการเลียนแบบท่าทางของมนุษย์เลย มีการคนแก้ว มีการ warm ในมือนะคะ มีการแบบเท latte art ได้ด้วยนะ เครื่องนี้คือแบบ
หมายถึงแบบ
เวอร์มาก
มันไม่ใช่แบบงานศิลปะเหรอ
คือมันเป็นแบบมันเป็นเครื่องหุ่นยนต์ที่สามารถเลียนแบบท่าทางมนุษย์แบบจนถึงขั้นที่เท latte art ได้เลยเหรอทุกคน เออมัน work นะ มันน่าจะแบบ มีอะไรอะไรอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องน้องจะแบบทำเลียนแบบท่าทางมนุษย์ได้จนอร่อยเป๊ะเลยหรือเปล่า
ปกติโมกินกาแฟไหม
ปกติโมเนี่ยเป็นคนที่ไม่สันทัดกาแฟเท่าไหร่ ซึ่งอ่ะเนี่ยคือจุดเขาเรียกว่าอะไรจุดด้อยจุดแรกของเครื่องชงอัตโนมัติของ Amazon เลย ก็คือเขามีแต่เมนูกาแฟนะคะทุกคนแล้วก็เมนูเนี่ยยังไม่เรียกว่ายังไม่ได้เยอะเลย
อ่า
คือเมนูร้อนมีแค่ประมาณ สี่ เมนู แล้วก็เมนูเย็นมีแค่ เจ็ด เมนูเอง ซึ่งเป็นกาแฟล้วน ปกติแล้วเนี่ยถ้าโมเข้าไปที่ Amazon เนี่ยก็จะมีการสั่งแบบ ชาเขียวช็อกโกแลตอะไรอ็ย่างนี้ใช่ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถทำได้นะคะ
ชาเย น ที่เป็นแบบชาเย็น lover
แต่โมคิดว่าในอนาคตน้องคงจะมีการพัฒนาให้มีเมนูมากขึ้น แล้วก็ น่าจะทำได้แบบ หลากหลายมากขึ้น นี่นะคะอัปเดตค่ะทุกคน เอ่อ เวลาที่เราจะถึงนะคะ ก็คือ สิบโมงสี่สิบแปดนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วคือระยะเวลาทั้งหมดในการขับคือยี่สิบหกนาที ก็คือเหมือนกับว่าแบบเหมือนเราไม่ได้ขยับออกจากจุดเริ่มต้นเลย
แม้แต่น้อย
ไม่ละน้อย
แล้วเราก็ยังคง เอ่อ โมรู้สึกว่า Apple Maps เขาชอบที่แบบชุมชนเนาะเขาแบบพาเรา
ใช่เขาชอบให้เราเลี้ยวเข้าซอยอ่ะ
พาเราไปที่ที่เป็นแบบตรอกซอกซอย ไม่ใช่ถนนหลักเท่าไหร่
โอ้ยหรือว่าแบบเขามองว่าแบบซอยมันแบบซอกแซกเร็วกว่าอะไรอย่างงี้ปะเหมือนแบบ
อืมเป็นได้เป็นได้ เพราะว่าเส้นหลักอาจจะรถติดอะไรอย่างงี้ คิดในแง่ดี และแล้วเรานะคะก็มาเจอกับกองทัพรถติด มากๆตรงนี้
ใช่แต่
ที่แบบงงมากเพราะว่าวันนี้วันนี้คือวันพฤหัส
ซึ่งไม่ควรจะรถติดขนาดนี้แล้ว
ถูกต้องวันพฤหัสเวลาสิบโมงครึ่ง
อ่าเน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าโมและพี่แจนเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าดวงกุดที่สุด ในโลกใบนี้เลยทีเดียว
แต่สิ่งที่ผมเพิ่งสังเกตเมื่อกี้คือในขณะที่
ชานอนดี
ชานอนจีนแจ้ง
ชื่อดังชื่อดัง
ในขณะที่โมกับแจนกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ
Turn right
ผมสังเกตเห็น
ครับผม
Apple Map นะฮะตอนแรกเนี่ยเส้นบอกว่าเป็นสีฟ้าซึ่งผมอาอาจจะตีความได้ว่าเป็นอ่า
ถนนปกติ
ทางปกติ
ถนนปกติที่ไม่มีรถติด
อืม
แต่พอรถเราขยับนะครับ
ครับผม
น้องก็เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลืองเอ้ยกลับมาเป็นสีฟ้าแล้ว
เราเป็น
แต่น้องแสดงว่าน้องมีโอกาสที่จะไปถึงสีแดงเหมือน Google Map ถู
อ่า
ใช
กไหม
แต่เมื่อกี้จังหวะที่รถติดมากๆเนี่ยน้องไม่ได้
่
detect ว่าเป็น
รถติด
สีแดงเอาละค่ะทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ซึ่งบอกพิกัดของน้องก่อนเลย น้องเนี่ยอยู่ที่ชั้น สี่ ค่ะของ Central World นะคะ โซนบีคอนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ติดๆกับบันไดเลื่อนเลยนะคะ ใกล้ๆกันกับคาเฟ่อเมซอนปกติเลย แล้วก็อยู่ในเวิร์กของธนาคารทั้งหมดเลยค่ะ
ธนาคาร
ถ้าเดินมาเจอธนาคารปุ๊บแปลว่าใกล้แล้วให้มองหาน้องได้เลยนะคะ
ป้ายน้องก็ใหญ่
น้องก็จะเป็นอย่างนี้เลย ยิ่งใหญ่มากๆ สั่งกันเลยดีกว่าจ้า
จ้ายังไง
White choc macchiato เย็นดีกว่า จะได้ดูเป็นแบบเออ เป็นชั้นๆ layer layer เอาละค่ะ
ยิ่งใหญ่เกรียงไกล
ทุกคนก็คือเหตุเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ก็เราตั้งใจจะมากินอเมซอนแบบ
เป็น
robotic ใช่ไหม
ใช
แต่ว่าปรากฏว่าพอเราไปกดแล้วเนี่ย
่
เครื่องพังค่ะลูกค้า
ไม่พังเขาบอกว่าเครื่องยังไม่พร้อมให้บริการในตอนนี้นะคะให้ลูกค้ารอสักพักหนึ่งค่อยกลับมาแต่ถามว่า
อ้าวโอเค เอ อ อืม สักพักนี่นานเท่าไหร่
ตอบไม่ได้เพราะงั้นเราเลยจะไปกินข้าวกันก่อน
<laughs> ใช่
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าน้องจะแบบ
กลับมาให้บริการเราได้อีกครั้งไหม
กลับมาให้เราได้หรือเปล่า เราจะได้กินกาแฟไหมในวันนี้นะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ
Two thousand years later.
เอาล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปพักกินข้าวมาแล้วนะคะ พอเรากลับมาหาน้องอีกเนี่ย น้องก็ยังคง
ใช้ไม่ได้อยู่ดีค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเลยจะลองเปลี่ยนแผนสักนิดนึงเราจะลองไปลองชิมตู้
อืม
Tao Bin กันก่อน
ใช่
ซึ่งตู้ Tao Bin เนี่ยเป็นยังไงคะ
เป็นเครื่องอัตโนมัติเหมือนกันแค่เป็นคนละแบบแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตู้ Tao Bin เนี่ยจะอร่อยเท่ากับคนชงหรือเปล่าเออ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยจ้า
ถึงแล้วค่ะตู้ Tao Bin ตู้แรกนะคะแต่ว่าเราจะไม่ซื้อที่ตู้นี้เพราะว่า
อัญเชิญค่ะ ขอเลื่อนขออนุญาตเลื่อนให้ดูนะคะ เรียกได้ว่า
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
เรียกหมดทุกเมนูค่ะ
เราไปตู้อื่นกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตู้ Tao Bin ชั้น บี หนึ่ง โซน B เรียบร้อยแล้วก็
หลังจากที่เราอกหักจากตู้นั้นมา เราก็จะมาซบอกตู้นี้แทนนะคะ
โอเคค่ะ ก็คือต้องเล่าก่อนว่าตู้นี้เป็นตู้ automatic machine เหมือนกันแต่ว่าจะคนละรูปแบบกับตัว
ใช่ robotic เพราะว่า
robotic
robotic เนี่ยเขาจะเลียนแบบท่าทางของมนุษย์นะคะ แต่ว่า automatic เนี่ยจะเป็นการชงผสมประกอบอะไรอย่างนี้เป็นขั้นเป็นตอนใช่
แล้วก็ออกมาเป็นแก้วเลย
ไม่เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อืม ค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจในการกดกาแฟจากตู้ automatic นะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปหาตู้ที่เป็น
โร robotic
robotic machine กันต่อนะคะ
ใช
ที่ไม่ใช่ของ
่
Amazon แล้ว เราจะไปอีกที่หนึ่ง
เออ
จะไปที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Na Bowon Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่มีตัว robotic robot ในการชงกาแฟเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ร้านนี้นะคะอยู่ตรงวัดบวร
ใช่ ใกล้ๆกับถนนข้าวสารค่ะ
ก็เป็นการแบบ รีบมา ตั้งใจมา
<laughs>
เดี๋ยวถ้าเครื่องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เอาละค่ะทุกคนแล้วก็กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับกาแฟจากทั้งสองแบบเลยทั้ง robotic นะคะ แล้วก็ automatic ค่ะ ซึ่งก็มีทั้งเครื่องดื่มร้อนนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มเย็นกับพี่แจนเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ว่ารสชาติเป็นยังไง แตกต่างกันหรือเปล่า ไปพี่แจน พี่แจนเป็นไง พี่แจนต้องต้องเล่าให้โมฟังก่อน
พี่แจนสำหรับเครื่องดื่มเย็นเนี่ยก็จะบอกเลยว่าตัวของ Tao Bin นะคะก็จะถือว่ามีความเข้มข้นกว่า
อืม
ก็จะมีความเป็นแบบกาแฟแบบเข้มเลยเรากินไปแบบรู้ว่าเป็นกาแฟเลยส่วน
อืมอืม
Number One เนี่ยเขาจะมีความแบบเจือจางกว่านิดนึงแต่นี่อาจจะเป็นแบบเรื่องของสูตรของทางร้านของแต่ละร้านด้วยเหมือนกันโอเค กาแฟร้อนเป็นยังไงบ้าง
กาแฟร้อนของโมก็คือ Na Bowon เนี่ยเขามีความจางกว่า เพราะว่า
อืม
ด้วยตัวเครื่องเขาเนี่ยไม่ได้มีให้เลือกระดับความหวานเหมือนกับตัว
อ
Tao Bin นะคะ
ืม
ก็เลยมีการวางน้ำตาลไว้ให้ แล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถ add ความหวานเองได้เลย เหมือนการเป็นแบบตัดศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลยสำหรับความหวานนะคะ แล้วก็ Tao Bin เนี่ยที่โมเลือกมามันจะเป็นแบบหวานน้อย ซึ่งก็เอาจริงส่วนตัวสำหรับโมก็ยังรู้สึกว่าค่อนข้างหวานนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้กินจืดมากเหมือนโมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าพอดีเลยก็ได้อืม
อืม
เรียกได้ว่าคุณภาพเนี่ย เอาจริงโมรู้สึกว่าตัวเนี้ยดีกว่านะ ของ Na Bowon จะจะรู้สึกว่าแบบคุณภาพเขาดีกว่าหอมกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ของตัว Tao Bin เขาจะมีความแบบ
แต่เมื่อวาน อืม
น่าจะโดนน้ำตาล
ในตัวเครื่องที่เขามาเลยอะไรเงี้ย
เจือไปนิดนึงมันก็เลยมันก็เลยจะไม่ ไม่ได้รู้สึกหอมเท่านะคะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็กลับมาเปิดคลิปกันอีกหนึ่งครั้ง ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะแบบไปแก้ตัวนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็คือเครื่องเจ๊งนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไปแก้ตัวด้วยกันไปใหม่
ใช่
เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ ไม่ ไม่ให้ทุกคนผิดหวังนะคะ เราจะพาทุกคนไปเจอกับน้องให้ได้นะ เราก็เลยจะทำการแก้ตัวค่ะ ด้วยการ
ด้วยกันไปใหม่
โทรไปถามเลย แล้วก็แบบว่า เฮ้ย วันนี้เครื่องให้บริการหรือเปล่าคะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์มาให้ทุกคนได้ชมกัน
ซึ่งเมื่อวานนี้โมได้คำตอบแล้วนะครับผม
ใช้ได้ค่ะ หลังจากที่โมกลับปุ๊บก็คือใช้ได้ปั๊บเลย
ใช่
ว้าว
เพราะฉะนั้นเราจะไปลองกันใหม่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ไปแล้วยังทำไม่ได้อีกก็
ก็คือให้รู้เลย
ก็ไปใหม่
<laughs> จนกว่าจะได้ดูซิว่าจะแบบว่าพังได้ขนาดไหน
ใช่ครับ
เออ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราอกหักไปตอนนั้นนะคะ เราก็ได้กลับมาแก้ตัวแล้วค่ะ แล้วก็คือได้ลองสั่งทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นเลยนะคะ ผลสรุปก็คือโมว่ามันอร่อยนะทุกคนใกล้เคียงกับที่คนชงมากๆเลย แล้วก็คิดว่าน่าจะมาตรฐานเท่ากันทุกแก้วด้วยเพราะว่ามันมีการชั่งตวงวัดอย่างเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาดูลีลาของน้องเนี่ยน่าจะต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าคิวเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็น้องนะคะจะใช้เวลาทำนานนิดนึงนะคะ ทุกคนนานกว่าที่บาริสต้าปกติชงค่ะ อย่างแก้วนี้ของโมนะคะจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ แก้วเครื่องดื่มเย็นของเบียร์นะคะก็จะประมาณ สามถึงห้า นาทีเลยยังไงก็ลองเผื่อเวลากันดูนะคะ แต่ก็อยากให้ลองมาชิมกันดูนะคะ บอกเลยว่านวัตกรรมเนี่ยล้ำมากๆเลยล่ะค่ะ
หลังจากรีวิวเรื่องรสชาติของตัวน้ำทั้งสองเครื่องไปแล้วนะคะ
อืม
สิ่งที่เราอยากจะพูดต่อมาเลยนั่นก็คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทดแทนแรงงานมนุษย์นั่นเองค่ะ
อืม อืม
อย่างที่เห็นชัดๆเลยสำหรับร้านกาแฟทั้งสองเครื่องเนาะทั้ง robotic robot แล้วก็ automatic robot เนี่ยถือได้ว่าเข้ามาตอบโจทย์เรื่องแบบการชงกาแฟทั้งที่ตอนแรกเนี่ยแจนเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มองว่าการชงกาแฟเนี่ยถือว่าเป็นแบบศิลปะ หรือว่าแบบงาน
อืมอืม
art ประมาณนึงเนาะสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟน่าจะ get feel ว่าแบบเราจะชอบความรู้สึกของการแบบ drip กาแฟเองบดเม็ดกาแฟเอง หรือว่าแบบการทำ latte art อะไรเงี้ยก็จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการในวงการนี้ละกันอืม
แล้วก็ด้วยความที่ใช้ robot มันก็จะมีความที่แบบเป็นมาตรฐานได้เท่ากันทุกแก้วนะคะ ก็จะไม่ไม่ได้มีเรื่องความแปรปรวนของเขาเรียกว่าอะไรอะ
วัตถุดิบต่างๆ
วัตถุดิบแล้วก็พนักงานอะไรอย่างนี้ก็จะเรื่องนี้ก็จะหายไปนะคะ
หรือว่าแบบ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการ disrupt แรงงานมนุษย์ที่เดี๋ยวนี้เริ่มโดนเครื่องจักรเนี่ยเข้ามาทดแทนมากขึ้นแล้ว
ใช
เราจะเห็นได้ตั้ง่แต่เราใช้ Apple Map แทน Google Map
ใช
แล้วก็
่
ล่าสุดเลยที่เรามาดูกันในวันนี้นะคะก็คือ
เครื่องชงกาแฟ
เครื่องชงกาแฟที่มาแทนบาริสต้าค่ะ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะมี skill ในระดับหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยมันคงไม่มีเครื่องจักรมาแทนได้แล้วแหละ อย่างเช่นการชงกาแฟอย่างเงี้ยโมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีเครื่องจักรมาแทนได้นะ แต่ว่าปัจจุบันก็คือเขาทำได้ถึงขั้นที่แบบทำลาเต้อาร์ตได้ทำเครื่องดื่มนั่นนู่นนี่ให้เราได้หมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างช็อกอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องเรื่องที่ล้ำมากๆนะคะ ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะเกิดการทดแทนอะไรขึ้นอีกนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งละกันหนึ่ง
ระดับหนึ่งก็ถือว่าไม่ได้แบบอยากได้อะไรก็ไม่ได้ได้ทั้งหมดแต่ว่าเราก็หาสิ่งที่ทดแทนมาได้เอ่
อืม ใช
อ อันนี้เราสามารถปิดคลิปได้เลยนะ แล้วก็จะย้ายตำแหน่งพี่แจนนะคะ ไปเป็นคนนั่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อัญเชิญคุณเบียร์เนี่ยมาขับรถให้เหมือนเดิมค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าให้แจนขับกลับออฟฟิศเนี่ยก็อาจจะถึงออฟฟิศสักประมาณสองทุ่ม
สองทุ่ม <laughs> ไม่ใช่เรื่องเกินจริง
ก็
ก็คือเรื่องจริงด้วยเพราะงั้นเราจะตัดคลิปกันตรงนี้เลยค่ะ
เรื่องจริง
แล้วก็กลับไปที่ออฟฟิศกันเลยจ้า
ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
แล้วก็
มาก็ยังไปทีหลังอยู่ดีเพราะว่าลาไปก่อน เช่นเดิม
อย่าลืมติดตามคลิปของเรานะคะ ในช่องในคอนเทนต์ต่อๆไปด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทั้งแจน โม แล้วก็เบียร์ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ
ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
อยู่นะสี่นาทีอะ
อ๋อ
เอาไงดีอะ
ไม่นานหรอก
อืม
โมว่ามันได้ point
แต่เมื่อกี้เบียร์นั่งเล่นโทรศัพท์คือได้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ ก็ตัดหน้าเบียร์ไปเลยนะแปะตั้งเป็นแบบ Tao Bin กับบวรอยู่ตรงนี้ทำไม
ก็ได้ก็ได้
ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนเป็นสรุปเราก็แบบนั่งนั่งเหมือนเป็นคุมคุมบทอยู่ข้างหลังไง
เออ อืมอืม อ
โอเคื
ม
ได้
เออ
งั้นก็ตามนี้เสร็จเรียบร้อย
แต่ว่า
TikTok
อืม
เรามีเซอร์ไพรส์ให้พี่แจนด้วยแหละ
สบายเลย
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับแขกพิเศษของเรากันนะครับผมนั่นก็คือใครนะ
อย่า พี่แจนคนสวยของโมนั่นเองค่ะ
ใช่ครับเป็นอีกหนึ่งพิธีกรของช่องเรานะครับ Tech Warehouse ก็วันนี้โมมีเกมพิเศษมาให้แจนเล่นใช่ปะ
ใช่ ชื่อเกมนะคะก็คือเกมกฎต้องห้ามนั่นเองค่ะ ซึ่งโมนะคะจะตั้งกฎขึ้นมาแล้วก็พี่แจนเนี่ยห้ามทำผิดกฎเลยเด็ดขาดค่ะ ถ้าทำผิดกฎนะคะ เราก็จะมีบทลงโทษให้พี่แจนด้วย
อืม
ซึ่งเกมกฎต้องห้ามของโมนะคะ ก็มีไม่กี่ข้อแล้วค่ะ ประมาณแปดล้านนิดๆ
ทำไมมันเยอะจังนึกกด
ล้อเล่น มีแค่สามข้อเอง ซึ่งเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือข้อที่สำคัญมากๆ พี่แจนเนี่ยเป็นคนขับใช่ไหม เพราะงั้นพี่แจนก็ไม่ควรที่จะทำผิดกฎจราจรค่ะ แล้วก็
ถูกต้อง
ห้ามดื้อกับน้องแมปนะคะ เพราะว่าน้องแมปเนี่ยเป็นคนนำทางให้กับเราค่ะ พี่แจนจะต้องตามน้องแมปทุกทิศทุกทางนะคะ แม้ว่าน้องแมปจะพาเราผิดทางก็ตามค่ะ
ของประชาฮีโร่เลย
อ่าเรียบร้อย
อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรออ้าว
ทุกท่านค่ะ และข้อที่สองนะคะก็คือพี่แจนห้ามดูป้ายบิลบอร์ดข้างทางค่ะ พี่แจนห้ามเสียสมาธิเพราะน้องบิลบอร์ดนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะน่าสนใจมากแค่ไหนก็ตามค่ะ พี่แจนจะต้องดูแค่ป้ายจราจรเท่านั้น
ศรีอยุธยาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ทัดดาวบุษยาหรือเปล่าไม่เคยมีใครรู้ทัดดาวบุษยา
คนเรามันจะเล่นมุกอะไรอย่างนี้ได้เหรอคะ
เราเป็นมุกที่เงียบด้วยนะ
ไม่
และก็ข้อที่สามข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือห้ามกรี๊ดค่ะ ห้ามวิน ห้ามเหวี่ยง ห้ามแอะเลยนะคะ เพราะถ้าแอะหนึ่งเนี่ยโมก็นับเลยผิดกฎทันทีค่ะ ทางออกแรกค่ะคุณพี่คุณพี่จะทำได้
โอ้ยไม่ธรรมดา
เฮ้ยเก่งมากอะ
พี่ทำได้ว่ะ
พี่ใจพี่ใจผมกลัวพี่ใจไปชนเสามากเลยตอนนี้
ไม่ถึงไม่โดนเรา
แน่นอนว่าพี่ใจผิดไปทั้งหมดสามข้อเลย
เออ
ถ้าทำแบบถ้านับเป็นแบบ checklist ได้คะแนนก็คือครบ
ก็คือเขา
ครบครบทุกข้อเลย
ถือได้ว่ารู้จักกันประมาณนึง
ถึงจะตั้งกฎอย่างนี้มาได้
ถือ ถือได้ว่า ถือได้ว่ารู้ว่าแบบเป็นคนนิสัยขับรถแล้วไงต่อ
แล้วเราก็จะ
บทลงโทษคือให้แจนขับกลับ
ไม่ใช่
อ๋อ
บทลงถ้าอย่างนั้นจะเป็นบทลงโทษของโมด้วยไม่ใช่แค่ของพี่แจนนะคะ เราก็เลยจะมีน้ำระเบิดเขาเรียกว่าอะไรน้ำแบบน้ำกาแฟสูตรพิเศษ ที่ เราก็เลยม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผีมแอบไปคุยกับกับโปรดิวเซอร์มาแล้วแต่ว่าทั้งสองคนไม่รู้ว่าแบบ คือถ้าทำผิดกฎทั้งสามข้อก็ไปเลยสามอึกแก้วนี้แก้วเดียว
สามอึก อเมริกาโน่
อุ้ยสบาย
ว้า
โอ้สบาย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะพี่แจนเนี่ยไม่กินกาแฟหนึ่งและเป็นคนที่ชอบกินหวานสองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทลงโทษขั้นดีของพี่แจนทีเดียวเชียว เพราะว่าพี่แจนเนี่ยเป็นคนที่ติดหวานมาก ถ้ามากินอเมริกาโน่ที่ไม่มีการใส่น้ำตาลเลยเนี่ย ก็จะ ก็จะลำบากใจ
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานหนึ่งแก้ว
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานหนึ่งแก้ว นี่ใจดีแล้วนะ เพราะถ้าใจไม่ดีจะเป็นแบบว่าเอสเปรสโซ่เพียวๆหนึ่งช็อต หนึ่งอึก สบายพี่แจนบอก
สบาย คลิปมันจะยาวเกินไปไหม
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรนะ
ตัดต่อนะ
อ๋อตัดต่อได้
ตัดต่อนะ
ฝากเบียร์ตัดต่อด้วยเนาะ
เออได้ได้
ไม่ต้องห่วงคนอื่น ห่วงตัวเอง เย้ เย้
ลุยชาละ อ่ะเฮียสามอึกไปค่ะ
เย้ หนึ่ง
สองสาม
สอง
ไป อุ้ย อีกหนึ่งจริง
สอง
สอง
รู้สึกเสียงชักอ่อยๆนะ
เฮ้ย มันทำอะไรพี่แจนไม่ได้อ่ะ มันรู้สึกไม่ มันรู้สึกพ่ายแพ้อะ เฮ้ยสบายเฉย
โอ้ย
The show must go on
วันนี้ตาเป็นอย่างนี้แล้ว
ก็คือคืนนี้
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
เออไม่ได้นอน
รู้เลยนอนไม่หลับ อ่ะจบคลิปจริงๆ
อ่ะ พอจบจริงๆแล้วจ้ะ
ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาสองสาวออกมาทำรายการนอกสถานที่ครั้งแรก ไม่แน่ใจว่า
และจะ
อาจจะ
อาจจะ
จะเป็น
เป็นครั้ง
เป็นครั้งสุดท้าย
ครั้งเดียว <laughs> ฝากให้กำลังใจด้วยเพื่อให้โปรดิวเซอร์และครีเอทีฟและทุกคนน่ะให้ใจกับมูออกมาตะลุยโลกกันอีกครั้งหนึ่ง
สุดท้าย เออ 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 ชอบหรือไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์มาหาเราได้เลยจ้า
สำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ลาจริงๆแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ